สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายนะคะ มื้อนี้พามาเบิ่งสวนยางอีกรอบจ้าพี่น้อง กรีดแล้วก็หยอดน้ำกรดจ้าพี่น้องจ๋านะคะ พี่น้องหยอดน้ำกรดให้ยางแก่นพี่น้อง ให้น้ำยางแก่น หยอดน้ำกรด นี่หยอดไปแล้วพี่น้องจ๋านะคะ ย่างบ่ทันผู้หยอดน้ำกรดพี่น้อง เดินเร็วมากนะคะ พุ่นไปไกลแล้ว กรีดแล้วก็หยอดน้ำกรดพี่น้อง อย่าฟ้าวเบื่อเด้อพี่น้องจ๋า อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้า พูดไปพุ่นเดี๋ยวกะกลับขึ้นมาพี่น้อง หยอดน้ำกรดต้องใช้เวลาอันรวดเร็วพี่น้องจ๋า กำลังตั้งหน้าตั้งตามาพี่น้อง อย่างรวดเร็วทันใจนะคะ เสียงลม บ่ย่างพี่น้องจ้าบ่ย่างน้ำจ้า เดินไม่ไหวนะคะ ยืนถ่ายแบบสวยๆจ้าพี่น้องจ้า นะคะ อย่าลืมกด ไลค์กดกระดิ่งกดติดตามในเด้อพี่น้อง ขอบคุณล่วงหน้านะคะพี่น้อง พี่น้องป้องปายทุกคน เสียงนกเขาขัน ค่ะพี่น้องค่ะ คิดแล้วก็หยอดน้ำกรด นะคะพี่น้อง กรีดยางแล้วก็หยอดน้ำกรดนะคะ ส่งส่งส่งปันคลาซองติ นะคะพี่น้อง เพิ่นคือนั่นมาตัดอ้อนหญ้าให้แท้บุนี่เนาะ ฮะ เที่ยเดียวแล้วเลย โอ้โห นกเขาไม่ใช่นกเรานะคะ เสียงนกเขาฮ้องแซวแซวพี่น้องจ้า นี่หยอดแล้วว่าหันนะคะ หยอดเพิ่งเสร็จน้ำกรด หยอดน้ำกรด ให้มันแจนพี่น้องจ๋า หมาน้อยก็อยากเข้ากล้อง หมาน้อยก็อยากเข้ากล้องนำ <laughs> นะคะ พี่น้องค่ะ สะอิงมานี่ มานี่ใกล้ๆ แล้วลูก <laughs> เกี่ยวน้ำหมู่นี่บ่หญ้า แม่นบ่ หญ้าอันใบใหญ่ๆ อันบ่ นะคะ พี่น้องค่ะ คุณนางหนึ่ง เอานอนเซาแหบๆ อยู่ ลุกขึ้นเวียนหัว ยุงกะกัดหน้าผาก เฮ้ย ปาดหญ้างามแท้ เกี่ยวหญ้าให้งัวพร้อมพี่น้องจ๋า ดูสิคะ มากรีดยางกะมาเกี่ยวหญ้าพร้อม นะคะ พี่น้องป้องปาย คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแหน่เด้อพี่น้อง กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า บ๊ายบายค่ะ